พี่ไก่โทรเรียกผมแต่เช้าเลยมีเรื่องอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าจะให้ผมปล่อยพระปลอมอีกอ่ะ
ใช่ลูกค้าสั่งมา2 องค์ตอนนี้พี่กำลังร้อนเงินมากเลย ไม่เอาสิบอลอย่าพูดอย่างนั้นสิคะ
เอาหน่อยเดียวนะตัวเอง
จะบ้านะ
เฮ้ย เล่นอะไรอ่ะ
กลางวันแสกๆเดี๋ยวก็ฟ้าผ่าตายห่าหรอก
ว่าแต่พี่อ่ะมีเรื่องชั่วๆอะไรให้ผมทำ
โอ้โหเดี๋ยวยันโคมเลยมึงพูดจาอย่างเงี้ยมึงดูหน้าตาเนี่ยคนดีๆอย่างพี่สิ
หน้าตาแบบนี้แหละ
ดี
ชั่วเลว
เดี๋ยวก็ พูดอย่างนี้ใส่หัวไปเอาตูดมา
จ้า โอ้ยพี่เล่นไปเรื่อยเลยเอาเข้าเรื่องได้แล้ว
คือว่า นี่
ออนว่าไง
เนี่ยว่าแต่เองเห็นนู่นไหม
อย่าบอกนะ ว่าเราสองคนน่ะ จะไปข่มขืนยายแก่ มันข้อหาทำลายวัตถุโบราณเลยนะพี่
ใช่พี่ก่อนแล้วก็ตามด้วยเอง
โอ้ยเอาอีกแล้ว หรือว่าพี่ชอบรุ่นนี้
โถไอ้บอลก็พูดไปเมื่อวานแก่กว่านี้พี่ล่อไป2 ที
โอ้ยเอาเข้าเรื่องได้แล้วพี่
ล้อเล่นล้อเล่นนี่ว่าแต่เองเห็นอะไรในมือพี่ไหมนี่
อย่าบอกนะว่าพี่ไก่ถูกลอตเตอรี่
ใช่แล้วไปขึ้นรางวัล
โอ้ย
คือไม่ใช่ เองเห็นยายนั้นนะ กับลอตเตอรี่พี่มีแผนเว้ย
แผนอะไรอะพี่
เอียงหูมา
<laughs> พี่พูดอะไรอ่ะ
โถ่เอ้ยอ๋อเวลาพี่พูดนะเองอะตั้งใจฟังบ้างสิ
ผมอะตั้งใจฟังพี่อะตั้งใจพูดหน่อย
นั่นเองก็ตั้งใจพูดเดี๋ยวพี่ตั้งใจฟัง ใช่
<laughs>
พี่นะพูดเองต้องฟัง
พี่นะฟังพี่ต้องพูด
จะบ้าไงพี่พูดนะเองต้องฟัง
ถูกแล้วเอาเขาเลือกพอแล้ว
คือว่า เราเนี่ยจะเอาลอตเตอรี่นะ ไปหลอกขายยายแก่คนนั้นเพราะพี่ดูแล้วท่าทางคงจะหลอกง่ายวะ
เฮ้ยพี่ เรา แบบนี้ยายเขาจะเชื่อเหรอ
โอ้โหมึงนี่โง่จริงๆว่ะ ก็ปลอมตัวสิวะ
ปลอมตัว ปลอมตัวเป็นอะไรอะ
พม่าไง
พม่า
นะเองเชื่อฝีมือพี่เดี๋ยวพี่ทำให้เองเนี่ยเหมือนพม่าเลย
ดีเลย ยายก็จะเชื่อเหรอพี่
โอ้โหเหมือนเลย
อ๋อเหมือนพม่า
เหมือนอ่างเถิดเทิง
ตึงตึงมีเรื่องแล้ว โอ้ยพี่ พม่าที่ไหน เขาทาแป้งแบบนี้
อ้าวแล้วพม่าเขาทาแป้งไงครับ
โอ้ยเอาแป้งมา พี่ทาแป้งก็ไม่เป็นมานี่จะทำให้ดูรับรองเหมือนเดะ
เฮ้ยบอล เหมือนจริงนะ เหมือนแน่นะ บอลมั่นใจนะ
โอ้ย เหมือนมาก
เหมือนพม่า
เหมือนคนบ้า
อ้าวนั้นก็ไปศรีธัญญา
ไป ไม่เอาพี่
พิงพอแล้วไม่ต้องเล่นแล้วเอางี้ เดี๋ยวเราไปทาให้เหมือนพม่าเลยแล้วก็ทำตามแผนพี่นะไปล้างหน้ากันก่อน สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีครับยาย
จำเริญจำเริญเถอะแล้วนี่เองสองคนจะไปไหนกันนั่นนี่
คือพวกฉาสอโคอ่ะเปโคตาดามาทางงานที่ทาผัวชื่อคอยหมอ
ฮะ โอยออก
ไม่ใช่ยายคอยหมอก
โอยออก
ใช่อวยออกเฮ้ยไม่ใช่ยาย
และนี่เองสองคนจะไปไหนกัน
เฮ้ย พูดไม่ชัดนะขอโผยาย ยายเอาพม่ากูไปกินซะแล้ว
มึงพูดยังไงยายเคิม
คืองี้ยาโผโสโคอ่ะถูลอตเตอรี่
ฮะถูกลอตเตอรี่อย่าบอกนะว่าพวกแกสองคนจะพายายไปเลี้ยง
ใช่ไปกี่กู้เผากัน ไม่ใช่ยาคือโผอ่ะ ถูลอตเตอรี่แล้วจะไปขึ้นเงินพวกโผสองโคไม่มีบัตรประชาละ
เฮ้ย บัตรประชาชน
บัตรประชาชนก็เลยอยากจะขายลอตเตอรี่นี้ให้ยา5,000
และถูกกี่ใบล่ะ
3 ใบ
3 ใบ
2 4 2 2 3 4 4โอ้ตั้ง12,000กูได้กำไรเน้นๆแต่ยายมีตังค์แค่ 4,000 เองอะ
เฮ้ย ยายมีเงินแค่ 4,000 วะ
4,000 ก็เอาไว้ก่อนกำตดดีกว่ากำขี้
กำขี้ดีกว่ากำตด
เหม็นเหมือนกันนะ
สี่พาก็สี่พา
4,000 นะ
จ้า
นี่สงสารพวกเองหรอกนะเห็นว่าขึ้นเงินไม่ได้เนาะ
ครับ
กันเองกันเองเนาะพอคุณเนาะเนาะกันเองเนาะกันเอง
ครับโอ้ขอบคุณค่ะยาย
4,000
จ้ายาวขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะยายคัรับ
บ
โอ้12,000 12,000
นี่ขอเอสอพา
ขอบคุณครับเฮ้ ยายเข้าไปแล้วเล่นไม่เลิกน้ำเองเนี่ย เป็นไงแผนของพี่
ชั่วได้ใจมาก
ไอ้แต่เงินมันได้ง่ายเดี๋ยวคราวหน้านะเว้ย เองเตรียมตัวเป็นหมอดู
ดีใจจังเว้ยวันนี้โชคดีจังเว้ย
เอ้า นี่แม่กลับมาจากวัดแล้วเหรอ แหม สงสัยวันนี้จะได้บุญเยอะนะเนี่ย ยิ้มแก้มกิ่มเชียวนะ
มันก็เป็นธรรมดาของคนโชคดีละเว้ย <laughs>
โชคดีอะไรนะแม่
แป้งมาเดี๋ยวแม่มีอะไรให้ดู
ไหนไหน
นี่ไง ลอตเตอรี่แม่ซื้อมาในราคาที่ถูกมากเลยแถมยังถูกเลขท้าย3ตัวตรงด้วยได้เงินเยอะเลยล่ะลูก
โอ้โหแม่โชคดีจังเลยอ่ะ ฮะแม่
อะไรลูก
นี่มันลอตเตอรี่ของเดือนนี้นะแต่ มันของปีที่แล้วนะแม่
ฮะ ใช่เหรอหนูแป้งไหนหนูดูให้ชัดๆที่ลูกใช่เหรอ
ชัดแม่ชัดเลย แม่โดนก็หลอกมาแล้ว แล้วนี่แม่ซื้อเขามาเท่าไหร่
สี่สี่สี่
400แล้วแม่
สี่ 4,000
โธ่แม่ ทำไมแม่ถึงเชื่อคนง่ายอย่างเงี้ย
แม่ก็เห็นมันเป็นคนต่างด้าวแม่ก็นึกว่ามันจะไม่หลอกแม่
เห็นไหม โดนหลอกไปฟรีๆเลย
สวัสดีครับยาย
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
ยายพอจะรู้จักสองคนนี้ไหมครับ
หน้าคุ้นๆอยู่นะคะคุณตำรวจ
สองคนเนี่ยครับชอบหลอกขายลอตเตอรี่ให้กับเหยื่อโดยเฉพาะคนแก่ ชอบหลอกว่าถูก3ตัวบ้าง2ตัวบ้างมีเหยื่อหลายคนที่ไม่รู้เนี่ยหลงเชื่อไปหลายรายแล้วยายพอจะจำได้ไหมครับว่า รู้จักสองคนนี้ไหม
อ๋อ ยายจำมันได้แล้วไอ้นี่แหละค่ะที่มันหลอกเอาเงินยายไปถึงมันจะแต่งตัวเป็นอาบังขายหมูยายก็จำมันได้มันชื่อไอ้อวยออก
อีนี่จำผิดคนหรือเปล่านายจ๋าอีนี่เป็นอาบังแขกขายมุงนะนายจ๋านายจ๋า
ยายจำได้ดีเลยต่อให้มันแต่งตัวยังไงยายก็จำได้ไอ้อวยออก
อีนี่ขนาดกูแต่งตัวเป็นอาบังขนาดนี้ ยายจะโผล่ได้เหรอ
ใช่เลยค่ะคุณตำรวจใช่เลยไอ้นี่เลยค่ะไอ้อวยออก
นี่มันโง่จริงเลยเนี่ยเป็นเพราะมึงคนเดียวเนี่ยพลาดเลยกูบอกให้แต่งตัวเป็นอาบังอาบัง
โอ้อีนี่กูแต่งตัวเป็นอาบังเต็มทีเลยนะจ๋าดูคอกูดิเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ไม่เหมือนตรงไหน
กูไม่ตลกด้วยนะ ไอ้แต่งตัวของมึงอะใช่แต่สมองมึงคิดไหม บางบ้านป้ามึงเหรอไปขายหมูกูให้ขายหมู
ก็กูไม่รู้นี่อะไรหมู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 กูก็ขายอย่างเดียวเลยนายจ๋า
ไม่ต้องเถียงกัน เรื่องมุ้งมุ้งหมูหมูเนี่ยไว้ค่อยไปคุยกันที่สอนอ ส่วนยายรบกวนให้ไปให้ปากคำด้วยนะครับ
ได้ค่ะคุณตำรวจ
ไป
เกมเพราะมึงคนเดียวเลยกูบอกให้
อีนี่นายจ๋าบอกให้แต่งตัวขายมึงเห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมกูต้องขายกูแต่งตัวเต็มที่แล้วนะ
มึงบ้าเปล่ามึงบ้าเปล่า บางบ้านมึงที่ขายหมู